เขาเดินทางอย่างไร ประกอบจิตประกอบชีวิตของเราอยู่อย่างไร ก็ได้ข้อวิสัชนามาเป็นที่ภูมิอกภูมิใจแล้ว กับผมเห็นกาลเวลา เพราะว่าบ้านตะขามขามใหญ่นี้ นานหลังจากปีใหม่มานี้ยังไม่ได้พักได้ผ่อน มีแต่งานศพงานศพรวมแล้วเจ็ดแปดศพตามที่จำได้ ก็เป็นที่น่าสลดใจ เป็นที่น่าเหนื่อย เป็นที่น่าท้อแท้แก่ญาติโยม ดังนั้นกับผมได้รับความเมตตาจากพระปรวาทีทยาจารย์ในข่าวครั้งนี้ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาท้ายที่สุดนี้ขอถวายให้แก่พระเดชพระคุณท่านหน้าที่ในการสรุปธรรมเทศนาหรือมีเมตตาจิตอันใดจะทำให้ญาติโยมชาวบ้านตะขามได้มีกำลังจิตกำลังใจตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมสืบต่อไปขอถวายเวลานิมนต์พระเจ้าค่ะ
สาธุญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นี่แหละโยมนะเราอยู่ได้ด้วยกำลังใจนะหลวงพ่อท่านบอกว่าชุมชนเรามีความสูญเสียกันมาตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงบัดนี้ พระพุทธเจ้าจึงให้เราพิจารณาเนืองๆในบทอภิณหปัจจเวกโยมเรามีความแก่เป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความตายไปได้โยมตายอย่างไรอ้าวโยมกำนันแต่นักตัวบอกไปจะหลบแล้ว โยมเนี่ยตายอย่างไรจะได้มีคุณค่าให้คนจดคนจำอันวัวควายตายเล่าเหลือเขาหนังช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรีคนเราตายเหลือแต่ชั่วดีบรรดามีประดับไว้ในโลกาโยม
จางลง ลงลง
ฮึไปดองชิมแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณงามความดีตรงนี้แหละ
จางตู้
ทั่วที่แม่ว่ากินต่างนะ
โยม เราได้ช่วยกันเรียกว่าทำบุญเสริมไปให้กับคุณพ่อผลโพเงินคุณพ่อผลโพเงินเนี่ยท่านมีทุนเดิมอยู่แล้วล่ะคือท่านทำบุญเองให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญจิตภาวนาแต่ว่าลูกๆเนี่ยมาทำบุญเสริมตรงนี้ด้วยความที่ว่าไม่อยากให้คุณพ่อดวงวิญญาณของคุณพ่อไปตกสู่อบายภูมิให้ไปทางสีขาวดังที่ลูกปรารถนาบุญกุศลตรงนี้โยมเราถือว่าเราทำกันมาถูกต้องดีแล้วงดงามดีแล้วโยม เสียสละแบบนี้ถือว่าเป็นความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของลูกหลาน นะเกิดจากอะไรเกิดจากความกตัญญูกตเวทีตรงนี้แหละโยม ความกตัญญูกตเวทีตรงนี้ทำให้เราได้ทำบุญให้กับคุณพ่อ ทำอย่างเต็มที่ตระกูลโพเงิน นะ เป็นตระกูล ที่ใหญ่ เป็นตระกูลแบบอย่างกล้าเสียสละกล้าทำบุญ ก็ให้สืบทอดนะตระกูลนี้สืบทอดกันไป เพราะฉะนั้นการทำบุญในคราวครั้งนี้ โยมสูญเสียโยมก็ยังได้ปัญญา สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง โยม เราได้ปัญญาจากการฟังเทศน์ฟังธรรมเราได้แสงสว่างจากพระสงฆ์มาชี้แจงแสดงธรรมตรงนี้แหละโยมเราสูญเสียตรงนั้นไปเราก็ได้กลับคืนตรงนี้มาเพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพจึงขออนุโมทนาสาธุการกับท่านผู้เป็นเจ้าภาพโดยเฉพาะคุณแม่จำปีโพเงินเนี่ยคุยเนี่ยแม่จำปี โอ้โยม คุณแม่จำปีโพเงินเป็นเสาหลักเปิดแล้ว นะอนุโมทนาเด้อโยมแม่จำปี อนุโมทนากับลูกหลานทุกคนที่มาให้กำลังใจคุณแม่จำปีด้วยอำนาจในคุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อำนาจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงมารวมกันมาเป็นตบะมาเป็นเดชะมาเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำส่งไปถึงดวงวิญญาณของคุณพ่อผลโพเงิน หากว่าดวงวิญญาณตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากว่ามีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและท่านทั้งหลายที่มาร่วมบำเพ็ญกุศลในคราวครั้งนี้จงปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติโดยทั่วหน้าทุกท่านทุกคนเทอญแสดงพระสัทธรรมเทศนาเห็นสมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้